สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะ มาพร้อมกับนำเสนอรถกระบะมือสองราคาจับต้องได้ค่ะทุกท่าน สวยดูดีมีเสน่ห์ได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะ กับรถกระบะ Mitsubishi Triton Double Cab นะคะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงจากโรงงานมาเลยค่ะทุกท่าน รถปี 2012 นะคะ สีสันสวยฉ่ำเงาตลอดทั้งคัน ไม่เคยลุยค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ บอดี้สวยมากเดิมมากค่ะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ น็อตยังไม่ขยับด้วยนะคะ หน้าเดิม ท้ายเดิม สติกเกอร์ แผ่นเพจ เดิมๆทุกจุดค่ะทุกท่านยังอยู่ครบนะคะ คัสซีสวยตลอดเส้นค่ะ ไม่มีผุไม่มีดามนะคะทุกท่าน เล่มเอกสารชุดโอนมีครบ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการค่ะ ราคา 139,000 บาทนะคะ Mitsubishi Triton Double Cab 2.4 Plus CNG ค่ะ จากโรงงานมาเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานค่ะทุกท่าน เชื้อเพลิงใช้ได้ทั้ง 2 ระบบทั้งเบนซินและ CNG ค่ะ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะคะ ซื้อไปโอนขนส่งเติมน้ำมันขับกลับบ้านได้เลยค่ะทุกท่าน พร้อมใช้มากๆ รถคันนี้อยู่แถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ สนใจถูกใจวิดีโอคอลชมรถสดๆก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจ หรือว่าชอบมากๆค่ะ พร้อมรับมาส่งได้เลยนะคะ ท่านติดต่อโทรคุยนัดหมายกันได้ค่ะ เพราะมีบริการขับส่งให้ท่านได้ทั่วไทยเลยนะคะ ก่อนให้ไปส่งก็อย่าลืมวิดีโอคอลชมรถกันด้วยนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ